สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Kitchen Mom โดยคุณแม่ละมุน วันนี้จะมาเตรียมทำอาหารพิเศษของครอบครัวเราก็จะมีเรียกว่าจุ่มฮ้อนเชียงคาน จะมีองค์ประกอบหลายอย่าง จริงๆแล้วจุ่มฮ้อนเชียงคานน่ะมีทั้งเมนูเนื้อกับเมนูหมู แต่คุณแม่ไม่กินเนื้อ ในหมูนั้นเราก็จะมีหมูสันคอ มีตับ มีหัวใจ และเส่งจี ซึ่งเป็นอาหารบำรุงสมองของลูก บำรุงกระดูกของแม่ บำรุงหัวใจ นี่คือเป็นความงดงามในการบริโภคอาหารของคนโบราณ ส่วนผักเนี่ยเราก็จะเตรียมผักกาดซอม เชียงคานเขาเรียกผักกาดซอม คนปัจจุบันนี้ก็เรียก ผักกาด กวางตุ้งดอก ในสมัยโบราณที่เชียงคานอ่ะมันจะมีผู้เฒ่าผู้แก่ไปปลูกไว้ริมโขง คุณแม่ก็จะไปหาเก็บมากินเลย เพราะว่าเราไม่ต้องขอกันแหละนะ อันนี้ก็คือเรียกว่า ยอดฟักทอง ซึ่งเป็น superfood ของอาหารค่ะ เริ่มทำองค์ประกอบของแจ่วฮ้อนเชียงคาน อันดับแรกก็คือทำน้ำซุปก่อน ตำปุ๊บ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  รากผักชีก่อน กระเทียม แล้วพริกไทยใส่จะได้ไม่เต้นใส่หน้าเรา เกลือนิดหน่อย เพื่อที่จะให้น้ำซุปเราอร่อย เราต้องต้มน้ำซุปไว้ก่อน สามเกลือใส่ หัวผักกาดขาว ตั้งแต่อายุสิบสองปีแม่ก็จะทำอยู่คนเดียวแบบเนี้ย ต้องทำเร็วด้วย ถ้าทำทำช้านะ คุณแม่ก็จะ มีไม้เรียวก็ตามด้วยกะหล่ำปลีกะหล่ำปลีเนี่ยเป็นจะเป็นน้ำซุปที่หอมหวาน สมัยแต่ก่อนเขาไม่มีผงชูรสเขาไม่ใช้ผงชูรสหรอก ใส่กระดูกเลย แล้วก็ใส่ ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย เพื่อสร้างสีสันน้ำซุป แล้วก็ ตุนไว้ด้วยไฟอ่อนๆ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเตรียมหมู และเครื่องในหมูเราก็จะมีหัวใจ เส้งจี้ที่ล้างยากที่สุด แล้วก็มีตับ นี่เป็นล้วนแต่ superfood อยู่ในของคนโบราณที่กิน ทุกครั้งจะต้องมีแบบนี้นะคะ แล้วก็ หมูสันคอ เพราะว่าหมูสันคอนี่จะมีไขมันดีอยู่ในนี่ คนโบราณที่กินจุ่มฮ้อนเนี่ยก็คือเพราะว่าจังหวัดเลยเนี่ยอากาศเย็นมาก จะให้มีความมันความนุ่มอยู่ใน อยู่ในหมูที่หั่นแล้วทำไมถึงมาทุบเป็นเครื่องมืออุปกรณ์ของคนโบราณทุบเพื่อจะให้หมูนุ่ม อีกชั่วโมงหนึ่งเราก็จะกินหมูได้อย่างนุ่มๆต่อไปเราก็จะเป็นขั้นตอนคลุกหมู ก็จะมีแป้งมัน สำปะหลัง แล้วก็จะมีน้ำเย็น เราจะคลุกใช้เต้าหู้ยี้เนี่ยคลุกไปใน หมูเลย แล้วก็ใส่ดอกเกลือนิดหน่อย ใส่เหล้าจีนนิดนึงแต่ก่อนก็ไม่มีหรอกโซดาแต่เดี๋ยวนี้มันช่วยในการย่อยได้เร็วแล้วก็ไข่หนึ่งฟองการหมักหมูเนี่ยเราก็จะหมักแบบไปทางเดียวกันจนกว่าหมู จะดูด น้ำเครื่องปรุงทั้งหมดเนี่ยนี่จะเป็นเทคนิคในการหมักหมูของคนโบราณ ก่อนที่จะนำหมูหมักเข้าตู้เย็นเราก็ผสมใส่น้ำมันหมูนะคะน้ำมันหมูนี่จะเป็นตัวเคลือบเนื้อเวลาลวกมาแล้วจะสวยงามใส่พริกไทยนิดหน่อยก่อน ก่อนที่จะเอาไปเก็บตู้เย็น หน้าตาสวย เสร็จแล้วเราก็จะไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ ค่ะอันดับต่อไปเราก็จะมาเตรียมการสิ่งที่ยากที่สุดก็คือเส้งจี้เส้งจี้เนี่ย ถือว่าเป็น วัตถุดิบที่ปราบเซียนถ้าไม่มีความชำนาญจริงๆเนี่ยจะไม่สามารถทำให้ขจัดกลิ่นออกไปได้เราก็จะค่อยๆ ผ่า ผ่าครึ่ง ทำไม่เป็นมันเนี่ย มันก็จะเหม็นปัสสาวะหมู เนี่ยมันจะออกมาแบบนี้เราก็ต้องมา เลาะ เอา ส่วนที่เป็นไขมัน ของเส้นจีนี่ออกไปให้หมดเสร็จแล้วก็จะนำไปล้างด้วย เกลือ แป้งมันล้างจนไม่มีกลิ่นล้างไปดมไป นี่น้ำโซดาจะช่วยในการล้างได้รวดเร็วขึ้น ล้างเสร็จแล้ว จนกว่าน้ำล้างจะเป็นสีขาวใสแล้วเราก็จะมาหั่น เสร็จแล้วแช่ในน้ำแข็งแช่ใส่น้ำแข็งโซดา นี่ก็เก็บพักไว้ ในตู้เย็น ขั้นตอนต่อไปก็จะไม่ มีการเตรียมหัวใจนะคะเป็นการทำที่ไม่ยากเท่าไหร่ต้องมาผ่าครึ่งแล้วก็เอาเส้นเลือดที่อยู่ในหัวใจออกให้หมด ก็จะมีไขมันออกให้หมดทำไมถึงต้องเอาเส้นเลือดหัวใจออกเพราะว่ามันจะทำให้น้ำซุปเราดำก้านหัวใจเนี่ย มันก็จะเป็นตัวรวมวิตามินตับแค่หั่นเพราะว่าล้างมาหมดเรียบร้อยแล้วหั่นตับเพื่อที่จะไปหมักหมักนมสดหมักโซดาเมื่อก่อนนี่ เหล้าขาวเหล้าขาวรสชาติมันก็จะ คนโบราณก็จะชอบ เออนมสดมากกว่าเพราะว่ามันความนุ่มนวลต่างกันเหล้าขาวบางทีเราจุ่มลงไปแล้วมันมีกลิ่นเหล้าขึ้นมาแล้วเราก็ไม่ชอบเหล้าเชฟผู้ช่วยเขา ล้างคั้นน้ำเลือดอะไรออกหมดแล้วเหลือแต่ความแห้ง เราก็ไม่ต้องมาล้างอีกล้างด้วย แป้งมัน แล้วก็เกลือคั้นคั้นคล้ายๆกันเครื่องในพวกนี้คล้ายๆกันแต่สมัยโบราณไม่มีแป้งมันนะเราก็จะใช้ใบฝรั่ง แต่ใบฝรั่งเนี่ยเวลามามาล้างลดกลิ่นคาวลดกลิ่นเหม็น แต่ ฝรั่งมันเป็นมีสีเขียวมีความฝาดบางทีทำให้มันรสชาติมันเปลี่ยนนิดนึงเพราะว่ามันฝาดแต่มันเป็นยา เนี่ยคือความอร่อยกับยามันจะสวนทางกันนิดหน่อย